หรือจะเป็นโดเรมอนอะไรก็มี
<chuckles> รูปสวยดีเนาะ หลากหลาย เออ ดี
ของโชว์อะไรก็มี
เหรอ
มีการขาย
ขายยังไงล่ะครับ
ง่ายนักหรือ
นั่นน่ะหกร้อยแปดสิบนั่นน่ะจาน
กับการให้ฉันลืมเธอ
เหรอ พวกนี้ล่ะครับเล็กๆเนี่ย
มันง่ายเสมอสำหรับคนใจ
สี่ร้อยแปด
เหรอ
หิน ค่ามันต่างห่างกัน
ภาพเขียนด้วยเนาะ
ใช่
ราวฟ้า
ใช่อันนี้
ดิน
อือฮึ
รักเกิดจากรอยยิ้ม
ไอ้สี่เหลี่ยมนี่ก็ใช้ได้
กับรักที่มาจากใจ ใช่
เนี่ยมาตรฐาน
สินะ ก็เราใช่เนื้อคู่กัน
อาม่าหกร้อยห้าสิบ
จึงต้องมีอัน
ถ้าเล็กหน่อยก็
ทำให้ผันแปรไป แล้วจะต้อง
ของเราหลุม
สากตัวให้เสียเหงื่อใหญ่ ถ้ารู้เธอเหนือ